ลงไหนดี ลงไหนดี คุณเพื่อนอยากลงตรงไหนฮะ ลงนี่ไหม หรือว่าลงนี่ ลงไหนจ๊ะ ลงนี่เนาะ ลงไหน โอ้โห
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย ตรงนี้แหละ นะ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ลืมสวัสดีนะจ๊ะ พันห้า โอเคปะ โดดเลย กลัวอะไร กางเกงในสีแดง <coughs> มีใครตามมาไหม ไม่เห็น ไม่เห็น แปลว่าไม่มี เออเราลงนี้นะ ถึงไหมเอ่ย ถึงเด้
Okay.
โอเค มีคนไหม ไม่เห็น ไม่เหม็น ไม่เห็นแปลว่าไม่มี ทางสะดวกโล่งสบาย คือตัดสายล่มแล้ว ทิ้งลงไปได้ไหม ทำไมมันต้องค่อยๆล่อนลงไปด้วยนะไม่เข้าใจนะ โอ้โหขอบวงใช่ไม่เป็นไร Yeah วิ่งจ้า จะมีคนโดดตามหลังเปล่าวะ หลอนอีกแล้ว ว้าว เกาะหนึ่ง แล้วปืนพ่อกำนันมาแล้ว หมวกหนึ่งกระเป๋าหนึ่ง โอ้โห สุดๆไปเลย ว้าว กระเป๋าสาม กระเป๋าสามบ้างได้กระเป๋าสามไม่ไรทุกคน ฉันจะเก็บปืนพ่อกำนันไว้ก่อน อุ้ย <coughs> คนหรือบอท คนหรือบอท เพื่อนมาร์กอะไรอ่ะ เราก็ศูนย์เจ็ด มินิ โอ้ย มาเลยครับ พูดถึงมินิ มินิก็มาเลยครับ sorry เราต้องทำเสียงหวานๆใช่ไหมเวลาเล่นเกม แต่ว่า ช่วยด้วยเราโดนยิง ใช่ไหมครับ <laughs> จ้า ดอง ดอง ตรงนี้ก็น่าไป ตรงนี้ก็น่าไป ไปตึกนี้กันแล้วกัน โอ้ยา โอ้โอ้โอ้ว้าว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  คูณสามกันไปเลยทีเดียวเชียว ขอคูณแปดได้ไหม ขอคูณแปดได้ไหม คูณแปด ขอคูณแปดได้ไหม ขอคูณแปดได้ไหม โอ้ย thank you นะ โอ้ยเราได้คูณแปดแล้ว เราควรที่จะ ไปไหนกันดี อุ้ย เอาเลยไอ้ดับ เพื่อนมาไอ้ดับเร็ว
Marked an airdrop. Okay.
โอเค ระวังด้วยนะจ๊ะ
Stay alert.
เดี๋ยวเราไปดูให้
Okay.
มีใครหรือเปล่า เนี่ย
Watch out!
อุ้ยอ่ะ
Marked a location.
ว้าวอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง เช่โอเค ตกใจ
Marked a location.
ไหนครับ สรุปนี่ยิงไม่ได้ใครสักคนเลยเนี่ยฆ่าใครไม่ได้สักคนเลยเนี่ย อะไรครับเนี่ย นี่ผม ฆ่าใครไม่ได้เลยนะครับ เฮ้ยเพื่อนโดนยิง เพื่อนโดนยิง วิ่ง คือเมื่อกี้ยิงคือฆ่าใครไม่ได้สักคน
Marked a location.
ผมไม่ดีครับ
Marked a location.
เพื่อนโอ้ย เชี่ยว อันนี้คือ เฉียดตายตั้งหลายรอบแต่ว่า ฆ่าใครไม่ได้เลย อะไรครับเนี่ย คนเดียวอุ้ย อุ้ย อุ้ยไหนอะ ครับดอง ว้าวสุดยอดไปเลย ซึ่ง ดิฉัน
We are number one.
ไม่ได้ฆ่าสักคนเลย โอ้อะไรครับเนี่ย